กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ NONGYOSGAMER คนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำการอัพสกิลหมัดนะครับ สกิลหมัดใช้สกิลไหนดี ใช้สกิลไหนบ่อย คนใช้อันไหนเยอะ อัพ status ยังไงนะครับ ทักษะยังไง เปลี่ยนเทพหรือมารดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับอ่าขอบอกก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จากการเล่นเซิร์ฟก่อนมา เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ สกิลแรกนะครับที่เราจะมาแนะนำนะครับ สกิลหมัดร้อยลี้สีแดงอันนี้นะครับ ข้อดีของสกิลนี้นะครับ จะผลักศัตรูออกไป ก็คือศัตรูจะถอยหลังออกไปนะครับ ข้อเสียก็คือร้อยลี้ค่อนข้างเบานะครับ ใช้ใน พี วี พี ค่อนข้างดีนะครับผมผลักศัตรูออกไปเรื่อยๆ แต่ส่วนมากนะครับสายหมัดนะครับ ใน พี วี พี หรือว่าต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ จะใช้สกิลที่ติด stun เป็นหลักนะครับ สกิลที่สองนะครับ เป็นหมัดอรหันต์นะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลหมู่ ใช้เก็บเวลได้ แต่สกิลนี้ข้อเสียก็คือไม่ติด stun นะครับ สกิลที่สามนะครับ สกิลที่เด็ดของสายหมัดเลย หมัดเพชฌฆาตนะครับ พุ่งเข้าไปต่อย สกิลนี้ติด stun นะครับผม สกิลที่สี่นะครับ หมัดทะลวงภูผานะครับ สกิลนี้ก็ติด stun เหมือนกันนะครับ ส่วนสกิลสุดท้ายนะครับ สกิลที่ห้าหมัดปราบมารครับ หมุนกระโดดเตะ สกิลนี้ก็ไม่ติด stun เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าแนะนำนะครับผม สายฆ่าคน สายฆ่าคน ใช้ทุกสกิลเลยครับที่ติด stun เพชฌฆาต หมัดทะลวงภูผาครับ ถ้าสายฆ่าคน เพราะว่าจะติด cooldown เลยใช้สองสกิลนะครับ skill ที่ผมแนะนำจริงๆเลยจะมีอยู่แค่สาม skill นะครับ ถ้าเป็นสายฆ่าคน จะเป็นหมัดร้อยลี้ หนึ่งอันนะครับร้อยลี้สีแดงอันนี้ หมัดเพชฌฆาตครับ สีน้ำเงินอันนี้ ถ้าผมจะให้ไฮไลท์หลักผมให้ หมัดเพชฌฆาตครับ แล้วก็ skill หมัดทะลวงภูผา ใช้แล้วติด stun หรือว่าถ้าเกิด เพื่อนๆอยากจะ เก็บเลเวลลาก ผมแนะนำอัพ หมัดอรหันต์ครับ แต่ต้องลากนะครับ เพราะว่าระยะค่อนข้างใกล้ แต่ก่อนที่ผมเล่นนะครับผม ผมจะอัพแค่สอง skill ก็คือ หมัดร้อยลี้หนึ่งอัน แล้วก็ หมัดเพชฌฆาตหนึ่งอันนะครับ ผมทำสอง skill นี้ให้แท้ก่อน ผลักแล้วก็ปุ้งต่อย stun stun เสร็จผมก็ร้อยลี้ร้อยลี้นะครับ ให้กระเด็นออกไป ถ้าเจอหมัดหนึ่งหนึ่งนี่ค่อนข้างหงุดหงิดเลยครับ skill stun เยอะมากนะครับ ส่วนการอัพ status นะครับ ถ้าเล่นสาย damage อัพกายนะครับผม อาจจะลงกำลัง นิดหน่อยนะครับ ให้เลือดสักหมื่นห้านะครับ เราก็ไม่ลงเยอะ นอกนั้นเราก็ลงกาย เยอะๆเลยเพื่อรีด damage นะครับผม เพื่อให้มี damage หรือ เราอยากจะเล่นสายอึดถึกทนยืนนานนะครับผม เราอัพไปเลยนะครับ กำลังนำแล้วก็กายตามนะครับ หรือจะอัพไปด้วยกันครึ่งๆ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมว่า เราอยากจะถึกแค่ไหน เพราะว่า อาชีพหมัดนะครับผมจะมีออฟพิษความแรงนะครับ ทุกค่ากำลังห้าจะเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งนะครับผม เราอัพกำลังไปห้าส่วนเราก็จะได้ พลังโจมตีหนึ่งนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ถึกแล้วก็พอมี damage นะครับ แต่ damage จะไม่จ๋าเราต้องเข้าใจว่าถ้าเราอัพสายถึก damage เราก็จะเบาลงตามไปด้วยนะครับผม ส่วนทักษะนะครับ ทักษะผมแนะนำเราเล่นหมัดอัพสายหมัดนำครับให้เต็ม หรืออาจจะอัพอย่างละสิบ สิบ สิบ สิบก่อนก็ได้ครับ ผมแนะนำสี่อันก็คือหนึ่งหมัด สองเพิ่มพลังชีวิตนะครับ เพิ่มเลือด สามนะครับ เพิ่มเกราะป้องกันนะครับ แล้วก็สี่นะครับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ สี่อันนี้นะครับผมแนะนำให้อัพให้เต็มก่อน อ่าเพื่อนๆ สามารถดูได้ว่า damage เราพอใจ damage ไหมเราอยากได้เลือดเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าพลังป้องกันเราไม่พอเราก็อัพอย่างนั้นให้เต็มก่อนนะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมแนะนำอัพหมัดให้เต็มก่อน ตอนแรกผมก็จะอัพสิบ สิบ สิบแล้วผมก็ไล่อัพหมัดให้เต็มนั่นเองนะครับ เรื่อง skill นะครับ หรือใครอยากเล่นหมัดสายหมัดอย่างเดียวเลยหมัดจ๋าเลย เล่นทุก skill ได้เลยครับผม ไม่มีผิด แต่ว่าหลักๆแรกๆนะครับ ผมแนะนำ หมัดร้อยลี้ครับ แล้วก็เพชฌฆาต ถ้ารวมเก็บเวลด้วยก็อัพอรหันต์ครับสาม skill นี้เลย แนะนำ ทำให้แท้เลยครับ ส่วนของนะครับผม หมัดส้ม นอกนั้นสีแดงหมดเลยนะครับ ตีหมัดส้มให้บวกสิบ ถุงมือบวกสิบแหวนบวกสิบก่อนนะครับสามสิ่งนี้นะครับจะรีด damage ให้เราได้นะครับผม หรือถ้าเรา พลังป้องกันน้อยเลือดน้อยเราก็อัพ ตีบวกเสื้อผ้าสัก บวกสี่ก็พอครับ ค่อยๆเราอัพ พวก damage เป็นหลักก่อนครับผมเราตีจะได้ตีมอนตายไวๆนะครับ ส่วนเลือกเทพมาร เทพมารหมัดนะครับหมัดเนี้ยผมแนะนำให้เป็นเทพ เพราะว่าจะได้ติดคีบ่อยเพราะว่าติด stun อยู่แล้ว เราจะได้บวกคีไปด้วยจะได้เพิ่มความแรงนะครับผม หรือถ้าใครชอบคีแรงๆเล่นสายหมัดอยากหมัดโหดเลยก็ อยากเป็นมารก็ได้ครับผม เราก็จะคีแรงขึ้นแต่ว่าก็ต้องทำของหนักหน่อย โอเคนะครับ เราเล่นนะครับเราเล่นแข่งกับตัวเองนะครับผมพัฒนาตัวละครของเราไปให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเราไม่ต้องจำเป็นว่าต้องไปแข่งกับใครนะครับ เราไม่ต้องไปมองว่าคนนั้นเติมเป็นหมื่นเป็นแสน หรือว่า คนนี้ drop ของดีอะไรเดี๋ยวของมันจะ drop มาหาเราเรื่อยๆนะครับผมถ้าเราไม่หยุดเล่นไม่หยุดพยายามนะครับ ยังไงเราก็โหดขึ้นแน่นอน วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ